เมนูเนี่ยถ้าเราต้องการเอาตารางนี้เอาข้อมูลแถวที่มันซ้ำขอโทษแถวที่มันว่างนะครับ เช่นเราไม่รู้เราว่าในตารางของเราเนี่ยมันมีข้อมูลที่เป็นแถวว่างๆอยู่กี่แถวนะครับ วิธีการนะครับ ตอนนี้เราผมเลือกคอลัมน์หรือคอลัมน์ผมกดไปที่คอลัมน์ใช่ไหมครับ อย่างแรกคือเราต้องการ ที่จะเลือกคอลัมน์ทั้งหมด เพื่อแน่ใจว่าไอ้ทุกคอลัมน์นั้นมันต้องเป็นแถวว่างจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่างเฉพาะคอลัมน์นี้เห็นนะเราเห็นคำว่า null เห็นไหมฮะนั่นคือว่างเฉพาะคอลัมน์นั้นแต่ว่าทางซ้ายมันไม่ใช่ว่างแล้วมันเป็นขีดเห็นไหมฮะดังนั้นอย่างแรกคือเรากด Ctrl A หรือ Select all column เพื่อให้แน่ใจว่าเรากำลังจะตรวจแถวคอลัมน์ ที่มันว่างจริงๆจากทุกคอลัมน์นะฮะเรากด Ctrl A อย่างแรกคือใน Home tab เนี่ยจะมี Remove Row เห็นไหมครับ ใน Remove Row นั้นทำได้หลายอย่างนะครับ แต่วันนี้เราโฟกัสอันที่เขียนว่า Remove Blank Rows เห็นไหมครับ จะมีคำว่า Remove Blank Row ที่เป็นรูปกากบาทเรากดที่ Remove Blank Row เลยครับ ตอนนี้ข้อมูลที่มันเป็น blank row ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนในข้อมูล ใน Excel เนี่ยข้อมูลมันเยอะมากนะฮะอาจจะเป็นร้อยเป็นพัน เราต้อง scroll หาดูนะแต่ตรงนี้เราไม่ต้อง scroll หาดูนะครับ เราใช้ตัด blank row ออกไปเลยนะครับ พอเราตัด blank row ออกไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าจะมี apply step ขั้นตอนที่ถูกบันทึกเอาไว้ว่า remove blank row ถูกบันทึกเอาไว้นะฮะตรงนี้เราสามารถ เอามาตรวจสอบนะครับ กากบาทเราก็อาจจะลบได้ เช่น เราบอกว่าเรายังไม่อยาก remove ตรงนี้เราลบตรงนี้ได้ไหมได้นะครับ หรือว่าเราไปทำการปรับปรุงแก้ไข step ต่างๆ ด้วยกดฟันเฟือง นะครับเพื่อปรับปรุงแก้ไข